คุณผู้ชมคะไม่ กี่จังหวัดในไทยนะคะที่จะมีโอกาสรับการท่องเที่ยวโดยตรงจากกลุ่มเรือสำราญค่ะในจังหวัดภาคใต้ก็จะมีที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งเราเคยเห็นภาพในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่จัดการนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากับเรือสำราญในช่วงโควิด -19 และหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รับอีกเลยนะคะเพิ่งจะมีเที่ยวแรกมาเยือนภูเก็ตเป็นครั้งแรกค่ะการท่องเที่ยวได้รับอานิสงส์ทันทีนักท่องเที่ยวหลักพันคนเม็ดเงินสะพัดกว่า 20 ล้านบาทค่ะ การเข้ามาของเรือสำราญขนาดใหญ่ซึ่งมีเส้นทางการเดินเรือมาจากสิงคโปร์นำพานักท่องเที่ยวกว่า 4,500 คนและลูกเรืออีกกว่า 1,600 คนมาที่ภูเก็ตเป็นครั้งแรกค่ะหลังจากมีสถานการณ์โควิด -19 ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมามาเทียบท่าที่ท่าเทียบเรือชั่วคราวชายหาดป่าตองอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตส่งผลให้ร้านค้าต่างๆตลอดแนวชายหาดป่าตองกลับมาคึกคักเป็นพิเศษ นักท่องเที่ยวลงมาซื้อหาสินค้าทำกิจกรรมบริเวณชายหาดนะคะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเจ็ตสกีนอนอาบแดดเล่นน้ำทะเลส่วนหนึ่งเลือกท่องเที่ยวแบบ one day trip ใช้บริการบริษัทนำเที่ยวกว่า 800 คนนะคะมีบางส่วนที่ใช้บริการนำเที่ยวจากรถรับจ้างท้องถิ่น นางสาวพัชรีพิษทองซึ่งเปิดร้านขายกาแฟที่ชายหาดบอกว่าป่าตองในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวออกมาค่อนข้างมากนะคะถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆและนักท่องเที่ยวเพิ่งจะเริ่มกลับมา แต่กลุ่มที่มากับเรือสำราญแบบนี้จะมีกำลังซื้อสูงมากค่ะ ในช่วงที่อยู่บนฝั่ง 9-10 ชั่วโมงมีค่าใช้จ่ายต่อหัวก่อนที่จะเกิดโควิด -19 ในปี 2562 อยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทแต่ครั้งนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายต่อคนอยู่ที่ราวๆ 4,500 ถึง 5,000 บาทดังนั้นเมื่อมีนักท่องเที่ยวลงมาจากเรือขึ้นฝั่งกว่า 4,000 คนก็คาดว่าในวันเดียวมีเม็ดเงินไม่ต่ำกว่า 18-20 ล้านบาทค่ะ